ແລ້ວສຳລັບວິດີໂອນີ້ຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ ຜູ້ເລີກົດໄລ ຜູ້ເລີກົດແຊ ນົກຂໍໃຫ້ຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂອມ ພຽ ງ ສະບາຍ ດີ ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບ ທຸກ ທ່ານ ເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວຊຽງຂວາງເດີ້ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັบพวกเฮาอีกแล้วเนาะทุกคนสองสาวหน้ามนมน
อมเพียง สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคน คนอารมณ์ดีคือเก่าหั่นแหละเนาะ
มื้อนี้เนาะทุกคนเฮาสองสาวเนาะก็มีข่าวดีจะมาบอก FC ทุกท่านอีกแล้วเด้อเนาะอ้น ซึ่ง
แม่นแล้วตัวนกจิแต่งดองอีกละติ
แต่งดองจักเทื่อกะบ่จักแต่เนาะพี่น้องเทื่อนี้หันคือว่าเป็นเทื่อที่เท่าเลยแล้วเนาะตัวอ้นว่า นก สิแต่งดองเนาะ เออ <laughs> มาเข้าเรื่องเลยเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะเฮาสองสาวก็มีข่าวดีมาบอก FC นั่นก็คือช่อง YouTube ของพวกเฮาสามารถเปิดส้างรายได้ได้แล้วเด้ อ เอาบ่ดีเจอว่ะ <laughs> นี่เนาะทุกคนเฮาเนาะสองสาวได้รับจดหมายสำคัญจาก Google AdSense เลยเนาะกระเจ้าเนาะฮู้ว่าสองสาวเฮาเฮ็ดนำเดียวนะกระเจ้าก็เลยว่าส่งมาเฮ้อสอง อัน <laughs> ย่าน ญาติ กัน แม่นแล้วเนาะทุกคนเฮาก็ได้สองอันเลย เนาะ
แม่นแล้ว แต่ว่าบ่แต่งจักเทื่อติ แทนแทน ดีเจอแล้วเด้ สองอัน ย่านญาติกันเลยว่าตีกันตายอะนะ แม่นพิเศษพิโสขนาดเนาะของพวกเฮานี่เฮ็ดซองเดียวแต่ว่าได้สองอันว่าซั่นได้สอง จดหมายว่าซั่น เด้ อืม
แม่น <laughs> แม่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วอันบัดนี้เนาะนกกาสิมาเล่าให้ฟังเนาะทุกคนว่าก่อนที่เฮาจะได้จดหมายฉบับนี้มานะเนาะมันต้องอีลากอีเหลือซ้ำเลยนะ พ่อแม่ พี่ น้อง แม่นแล้วเนาะเฮาอันรอท่ามานี่นะทุกคนเกือบฮอด1ปีเนาะโอเนาะ เกือบฮอด1ปีแล้ว พ่อแม่ พี่น้อง พอดีว่าเฮาก็ขอไปดอนนั่นแหละเนาะแล้วอันหาก็ได้ช่วง ก่อนๆ2-3มื้อหลังนี่แหละเนาะ จดหมายตัว นี้หั้นนะเดี๋ยวนกสิมาเล่าประวัติความเป็นมาเลยเนาะบัดนี้
เหงื่อแตกเหงื่อแตนซ้ำเลยติ 1 ปีแม่นแล้ว กว่าจิมาฮอด แม่นแล้ว ของจดหมายน้อยอันนี้เนาะ <laughs> ก่อนที่ ว่าจะมาตกฮอดมือของพวกเขาสองคนนี่นะว่ามันมีความเป็นมาแบบเลยนะทุก คน เอา แม่น
ว่า แม่นแล้วแล้วเอ็ดเลยเนาะจึงได้ฮอดสองอันพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้เนาะนกกับอ้นก็ได้เปิดสร้างช่อง YouTube นี่นะทุกคนช่องสาวเสียงขวางนี่เนาะตั้งแต่ปี 2019พ่อแม่พี่น้องปี 2019 จนมาฮอดปี 2020 เนาะช่องของเฮา ก็ได้ ผ่านกฎหั้นนะได้ผ่านกฎและก็ผ่านประมาณเดือน 5 นี่แหละพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นเนาะเฮาก็ได้ส่งอันขอรหัสPINคือตัวนี้นี่นะเนาะส่งไปเทื่อที่ 1เนาะกระเจ้าก็ตอบมาว่ากำลังจะส่งกำลังอะไรเนาะถ้าแท้ ถ้าว่าบัดนี้พ่อแม่พี่น้องป้ากาย 3 เดือนเลยเนาะคือว่าบ่มีวี่แววอะไรโทรนำไปทางไปรษณีย์อยู่ทางอันแข่งเชียงขวางและกาแข่งนครหลวงเวียงจันทน์เนาะคิดว่ามันสิมาฮอดแต่ว่ายังบ่ฮอดเฮากะเปอะอำอะเนาะบ่มีวี่แววอะไรพ่อแม่พี่น้องบาดนี้เนาะ ก็เลยมาขอเทื่อที่ 2มาขอเทื่อที่ 2เนาะขอเทื่อที่ 2นี่ก็ขอแบบ ມິດຈ້ອຍມ້ອຍເລີຍນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
แม่นแล้ว แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ນົກກະຈົນວ່າເກັບເອົາໄປຝັນເນາະວ່າລະຫັດ PIN ນີ້ມາແລ້ວ ຕື່ນຂຶ້ນມາ <laughs> ອຸ້ຍ ກູຝັນໄປພີ່ນ້ອງ ດີເຈີແທ້ວ່າເນາະ ວ່າຝັນຫັ້ນມັນ ຝັນມັນຄືຄວາມຈິງຫັ້ນນະເນາະ ຈົນວ່າຝັນວ່າຕົວເອງໄດ້ລະຫັດ PIN ເນາະທຸກຄົນ ຄວາມວ່າແບບລໍຄອຍຄອງຖ້າແຮງຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ
ແລ້ວບັດນີ້ຕໍ່ມາເນາະ ອ້າຍສົມຈິດລາວກໍເລີຍແບບມາປ່ຽນວິທີເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເປັນເລີເຮົາຈຶ່ງໄດ້ອັນລະຫັດ PIN ຊ້າຫັ້ນນະ ກໍຍ້ອນວ່າການຂົນສົ່ງເນາະ ແລ້ວກໍອີງໃສ່ສະພາບແວດລ້ອມເນາະ ຊ່ວງການແຜ່ລະບາດຂອງພະຍາດໂຄວິດ-19 ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ການຂົນສົ່ງຊ້າເນາະ ເພາະວ່າປົກກະຕິນີ້ເດືອນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມັນກໍມາຮອດເຮົາແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງວ່າເປັນເດືອນຊະເນາະ ວ່າເປັນປີເລີຍຊະເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງເຫັນໜ້າລະຫັດ PIN ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແມ ແບບນີ້ນະເນາະ ນ້ອຍໆແບບນີ້ ແຕ່ວ່າສຳຄັນສຸດຍອດເລີຍ.
ຈັ່ງຄ່ອຍໄດ້ຮັບ
ມາຕໍ່ເນາະບັດນີ້ ແມ່ນ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນເນາະ ບໍ່ມີວີ່ແວວທີ່ຈະໄດ້ຮັບລະຫັດ PIN ນີ້ເລີຍເນາະ. ອ້າຍສົມຈິດລາວກະລອງມາປ່ຽນວິທີເບິ່ງເນາະ ລອງມາປ່ຽນວິທີເບິ່ງແລ້ວ ລາວກະເຮັດສຳເລັດພີ່ນ້ອງ ລາວກໍເຮັດສຳເລັດເນາະ ກໍຄືແບບເອົາຂໍ້ມູນເອົາອັນເລີເຮົາເສີໄປໃນບັນຊີ ແລະກະເຈົ້າກະອະນຸມັດໃຫ້ເຮົາສາມາດອັນຮັບລາຍໄດ້ຈາກຊ່ອງຢູທູບຫັ້ນເລີຍເນາະ. ແລ້ວໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍໄດ້ຮັບລະຫັດ PIN ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ແກະເບິ່ງເນາະວ່າທາງໃນມັນແມ່ນລະຫັດອັນເລີຫັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາກະບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເສີມັນແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາສອງສາວນີ້ກໍຍັງຊິເກັບມັນໄວ້ເປັນທີ່ລຶກໆເລີຍແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເສີ.
ເຮົາຊິເສີເຮັດຫຍັງແລ້ວ ແນວເຮົາໃສ່ລະຫັດຕົວນັ້ນໄປແລ້ວນະ.
ແມ່ນຫວາ?
ເອີ ອັນນີ້ຍັງງົງ.
ຟັງຈົນເພີນເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ກໍຄືແບບປະຫວັດຄວາມເປັນມາເນາະ ວ່າເຮັດເລີສອງສາວເຮົາຈຶ່ງໄດ້ລະຫັດ PIN ຮອດສອງເທື່ອນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນທີ່ໄດ້ມານີ້ກໍແສນລຳບາກຍາກເຢັນເນາະ ຄັນວ່າບໍ່ມີ FC ເຮົາເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ກໍຄືຊິບໍ່ມີມື້ນີ້ດອກເນາະ ບໍ່ມີມື້ທີ່ເຮົາສອງສາວໄດ້ມາຈັບລະຫັດ PIN ຈາກ Google AdSense ແນວນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດຂອງພວກເຮົາສອງຄົນເລີຍເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວທຸກຄົນ ເບິ່ງໜ້າຕາກໍຊິເປັນແນວນີ້ເນາະ. ທີແລກເນາະ ນົກກະມາອ່ານເບິ່ງໜ້າຊອງ ຄິດວ່າມັນຊິດົນ ຍ້ອນກະແບບກະເຈົ້າຫັ້ນສົ່ງໄປປະເທດໄທກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະຈຶ່ງສົ່ງມາລາວ ແລ້ວການຂົນສົ່ງຫັ້ນກະຂົນສົ່ງທາງເຮືອຫັ້ນນະເນາະ ກໍເລີຍວ່າຊັກຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າປົກກະຕິຫັ້ນເຂົາກະຂົນສົ່ງທາງຍົນເນາະ ອ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ຫັ້ນມັນກະຄືເນາະ ຕາມສະພາບອັນແວດລ້ອມຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ນົກກະເວົ້າມາຫຼາຍເນາະ ນົກກະຊິປ່ຽນໃຫ້ໂຕອ້ນເວົ້າກ່ອນຊະ ບັດນີ້ຄິດວ່າບໍ່ໄດ້ເວົ້າແລ້ວຕິ.
ເປັນຜູ້ຟັງທີ່ດີແລ້ວເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນໆໆ ເອົາ ຈື່ວ່າ
ຈື່ວ່າເລີຍບັດນີ້ ໂຕວ່າໝົດເລີຍ.
ຮູ້ສຶກດີໃຈແຮງເນາະ ຕື່ນເຕັ້ນ
ໂຕນົກ ໂຕນົກວ່າໝົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ.
ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ຈົນບໍ່ມີອັນ
ຮູ້ສຶກວ່າຕື່ມເຕັມຫຼາຍເນາະ <laughs> ທີ່ວ່າໄດ້ອັນນີ້ມານະເນາະ. ອັນນີ້ກະເປັນຄວາມພະຍາຍາມຂອງພວກເຮົາສອງຄົນ ແລ້ວກະມີກຳລັງແຮງໃຈຈາກ FC ຫຼາຍໆທ່ານ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ທີ່ວ່າໃຫ້ກຳລັງໃຈພວກເຮົາສອງຄົນ ຈົນວ່າເຮັດໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ມາຮອດຈຸດໆນີ້ຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ.
ແລ້ວລະຫັດ PIN ສອງອັນນີ້ນະເນາະທຸກຄົນ ກະເຮັດໃຫ້ເຮົາສອງສາວຮູ້ເນາະ ວ່າການລໍຄອຍມັນຄຸ້ມຄ່າສ່ຳເລີ. ເຖິງວ່າເຮົາເນາະຈີບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລະຫັດ PIN ຢູ່ດ້ານໃນນີ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາສອງສາວກະແບ່ງກັນເອົາໄວ້ຄົນລະຊອງແລ້ວເນາະ ແລ້ວກະຈີເອົາໄປຕິດໄວ້ຫົວນອນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ໄວ້ເບິ່ງເປັນທີ່ລຶກໆເນາະທຸກຄົນ.
ເພື່ອວ່າເປັນແຮງບັນດານໃຈ.
ແມ່ນແລ້ວ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເລີຍເນາະ ເຄີຍເຫັນແຕ່ນັກຢູທູບເບີຄົນອື່ນເຂົາເຈົ້າເອົາມາໂຊພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະມີສອງສາວໜ້າມົນຄືເຮົາມາຈັບລະຫັດ PIN ຄືກັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຮູ້ສຶກແບບດີໃຈຫຼາຍ. ແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນແຮເນາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ຈັບລະຫັດ PIN ແບບນີ້ຄືຄົນອື່ນຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນແລ້ວ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ພວກເຮົາສອງສາວກໍຢາກຝາກເຖິງນັກຢູທູບເບີທຸກທ່ານເນາະ ຖ້າຜູ້ເລີທີ່ວ່າກຳລັງຕັ້ງຊ່ອງຢູທູບໃໝ່ ກຳລັງເຮັດຊ່ອງຢູທູບ ກະບໍ່ຕ້ອງຟ້າວນ້ອຍເນື້ອຕ່ຳໃຈອັນເລີເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າເຮົາມີຄວາມຫວັງ ເຮົາມີຄວາມຝັນ ແລະເຮົາມີຄວາມຕັ້ງໃຈ ມື້ໜຶ່ງຕ້ອງເປັນມື້ຂອງເຮົາ ແມ່ນບໍ່ນົກ?
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ຖ້າເຮົາບໍ່ເລີກລົ້ມຄວາມພະຍາຍາມເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຮັບແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ບໍ່ຕ້ອງທໍ້ຖອຍໃຈເນາະ ຕັ້ງໃຈເຮັດມັນຕໍ່ໄປ ແລ້ວມື້ນັ້ນເຮົາກໍຈະປະສົບຜົນສຳເລັດ ບໍ່ໄວກໍຊ້າເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ອັນນີ້ເນາະກໍຄື
ຜົນສຳເລັດ ອັນ ຫຼືວ່າອັນເລີ
ຄວາມພະຍາຍາມທີ່ນຳພາໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ
ພີ່ນ້ອງເດ້ ມາແລ້ວ
ບໍ່ວ່າຈະໄປໄວຫຼືໄປຊ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍສຳເລັດເນາະນົກເນາະ.
ແມ່ນ ເບິ່ງດູໂຕເລີເມີກ່ອນ.
ຄືກັນລະຕິ? ບໍ່ຄືແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເອົ້າ ສົງໄສໂຕນີ້ມີມູນລະຄ່າຫຼາຍກວ່າເນາະ ໂຕນົກປ່ຽນເອົາໂຕນັ້ນ
ແຫຼະ. ວ່າຢອກຊື່ເນາະທຸກຄົນ ເອົາມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງມໍ່ໆ.
ແມ່ນແລ້ວ
ເນາະ ເຮົາສອງສາວກະຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນເນາະ FC ທຸກທ່ານ ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເນາະ ປາດຖະໜາສິ່ງເລີກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວສຳລັບວິດີໂອນີ້ຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ ຜູ້ເລີກົດໄລ ຜູ້ເລີກົດແຊ ນົກຂໍໃຫ້ຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອມພຽງ ຖືກແນ່ນອນ ຖືກແນ່ນອນເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
ແລ້ວສຳລັບວິດີໂອນີ້ ພວກເຮົາສອງສາວກໍຕ້ອງຂໍກ່າວຄຳວ່າ ບາຍບາຍ ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປ.
ບາຍບາຍ ດີໃຈ ເກັບໄວ້ຄົນລະຊອງພີ່ນ້ອງ.